ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมนายกเหล่ากาชาดลงพื้นที่นำถุงยังชีพและน้ำดื่มมอบให้กับ5อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตก และโรงพยาบาลสนามค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลพร้อมว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมให้การต้อนรับนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนางสลิสาพิรมรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากที่เดินทางมามอบแอลกอฮอล์ถุงยังชีพและน้ำดื่มที่ได้รับการสนับสนุนจากนายอุดรตันติสุนทรและบริษัทมิตรผล ไบโอพาวเวอร์ด่านช้างจำกัดโดยมีเลขานุการนายกเทศมนตรีนายอำเภอพื้นที่5อำเภอชายแดนสาธารณสุขอำเภอและตัวแทนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามเข้าร่วมพิธีรับมอบแอลกอฮอล์ถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคและบริโภคน้ำดื่มเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากโอกาสนี้นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนางสลิสาพิรมรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากได้พบปะพูดคุยกับข้าราชการผู้นำในท้องถิ่นในพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาพร้อมทั้งได้ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบของทางราชการรวมทั้งได้เน้นย้ำให้ข้าราชการในพื้นที่เฝ้าติดตามสถานการณ์พร้อมเฝ้าระวังการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่5อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากอย่างต่อเนื่อง
ค่ะอำเภอโคกพระแห่งละ50ชุดค่ะรวมเป็นจำนวน